ลิลิตตะเลงพ่าย ลิลิตตะเลงพ่าย เป็นวรรณคดีสำคัญในสมัยอยุธยา มีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำสงครามยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และชัยชนะที่นำมาซึ่งเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา เรื่องนี้สะท้อนถึงพระปรีชาสามารถในฐานะกษัตริย์นักรบ และความรักชาติของคนไทยในยุคนั้น ความเป็นมา ลิลิตตะเลงพ่ายแต่งขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังทรงมีชัยเหนือพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีในสงครามยุทธหัตถีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงกับแรมสองค่ำเดือนยี่ ที่ตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรี เหตุการณ์นี้คือเป็นสงครามครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เพราะไม่เพียงเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของอยุธยา แต่ยังแสดงถึงการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของไทยจากพม่า ประวัติผู้แต่ง ประพันธ์ขึ้นโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูบาลบริรักษ์ เพื่อสดุดีวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวาระงานพระราชพิธีฉลองตึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่สาม ลักษณะคำประพันธ์ ลิลิตตะเลงพ่าย แต่งด้วยฉันทลักษณ์แบบลิลิต ซึ่งผสมผสานระหว่างร่ายและโคลง ร่าย เป็นคำประพันธ์ที่ใช้เล่าเรื่องในลักษณะยาวต่อเนื่อง โคลง สร้างอารมณ์และภาพลักษณ์ของเหตุการณ์ในเชิงศิลปะ ลิลิตตะเลงพ่าย แบ่งออกเป็น สิบสอง ตอน มีดังนี้ ตอนที่ เจ็ด การเตรียมการรบและการปะทะกัน พระมหาอุปราชาทรงวางแผนการศึกพร้อมรับรายงานจากกองตระเวนรามัญเกี่ยวกับจำนวนทัพของไทยซึ่งมีประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน พระมหาอุปราชาทรงประเมินกำลังว่าเหนือกว่าไทย จึงมีแผนบุกโจมตีทันที โดยตั้งเป้าตีกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยาให้แตกตั้งแต่แรก การรบอย่างดุเดือด การต่อสู้ของสองฝ่ายเต็มไปด้วยความรุนแรง ทหารทั้งสองฝ่ายใช้ทั้งปืน หอก ดาบ และง้าวเข้าประจัญบานกัน มีการจัดทัพด้วยคชสารหรือช้างศึก ที่นำโดยแม่ทัพทั้งฝ่ายไทยและพม่า ทหารฝ่ายพม่ายกพลจำนวนมากมหาศาลเข้าบุก ตอนที่ สิบสอง พระราชทานอภัยโทษ หลังจากสงครามสิ้นสุด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพิจารณาความผิดของแม่ทัพนายกองที่ละทิ้งหน้าที่ สมเด็จพระวนรัตน์แห่งวัดป่าแก้ว ได้ทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่เหล่าผู้กระทำผิด โดยเสนอว่าการลงโทษควรเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นชอบ จึงพระราชทานอภัยโทษให้ผู้กระทำผิดบางส่วน แต่ยังคงกำหนดให้พวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบทางการทหาร เช่น การตีเมืองตะนาวศรีและมะริด สมาชิกกลุ่ม นางสาวกัญญวี สิมมา เลขที่สี่ นางสาวกุลจิรา เมาะจัตุรัส เลขที่ห้า นางสาวทิพภาสาแก้ว เลขที่หก นางสาวนันท์นภัส ปะจะนัง เลขที่เจ็ด นางสาวแพรพรรณ สายยศ เลขที่สิบ
เสนอ นางสาวอักษรวดี กงทา รายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ทสามสองหนึ่งศูนย์สอง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ